สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาขอบคุณนะครับ เป็นคลิปทำขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 2,600 Subscribe นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ฉลองแล้วกัน ซื้อเครื่องซักผ้าให้แม่ใหม่นะครับ <laughs> พอดีแม่บอกว่าอยากได้ ก็เลยจัดให้แม่ซะเลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับของ ยี่ห้อซัมซุงนะครับ ก็เป็นถังขนาด 13 กิโลนะครับ มีประหยัดไฟเบอร์ 5 ด้วยนะครับผม <laughs> รีวิวไปในตัวเลย ตอนนี้ก็กำลังเทสเครื่องซักผ้าให้แม่ใหม่อยู่นะครับ ก็เอาผ้าเอาอะไรลองไปปั่นดูนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับ การติดตั้งอุปกรณ์ครับผม ก็ผมอาจจะลงคลิป ไม่ได้ต่อเนื่องบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็ ยังไงก็ ต้องขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ครับผม ตอนนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แม่บอกว่าอยากได้เครื่องซักผ้ามานานแล้ว ก็เลยจัดให้แม่เครื่องหนึ่งซะเลยครับผม <laughs> ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อาจจะขาดขาดหายหายไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องขออภัยทุกคนจริงๆเลยนะครับ ก็ อาจจะด้วยเนื่องจากงานประจำนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ไปไหนมาไหนนะครับ ก็ต้องขออภัย ทุกๆคนจริงๆ คลิปนี้ก็มาฉลอง 2,600 Subscribe เลยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ผมแบบนี้ไปตลอดนะครับผม ขอบคุณครับ